สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview นะครับเกมที่มีชื่อว่า Tammany Hall เกม Tammany Hall นะครับก็จะเป็นเกมแนว Area Control อีกเกมหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับผมไปเล่นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่น3คน4คนหรือ5คนเนี่ยมันเป็นสเกลที่แบบ Area Control ที่มันแบบดีมากๆแล้วผมจะพูดดีมากๆซ้ำไปทำไมครับก็มันดีจริงๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเกม Area Control เนี่ยเราต้องเล่นคนเยอะถึงจะสนุกใช่ไหมครับอันนี้ผมเล่นกัน3คนเนี่ยผมยังสนุกเลยแล้วก็เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับถ้าเล่นกัน5คนเนี่ยมันจะเดือดขนาดไหนนะครับเกม Tammany Hall นะครับมันก็จะเป็นเกม Area Control โดยที่จำลองระบบการที่เราจะมาทำการเลือกตั้งกันนะครับที่นิวยอร์กนะครับธีมมันก็เป็นเหมือนกับว่ามีผู้อพยพนะครับเขาเรียกว่า immigrant นะครับก็คือเหมือนกับเป็นชาวยุโรปนะครับอพยพเข้ามาที่เมืองนิวยอร์กนะครับแล้วก็ Tammany Hall ตรงนี้แหละครับมันเป็นเหมือนกับใจกลางที่คนที่อพยพเนี่ยมาแล้วตรงนี้นะครับมันจะมีการเลือกตั้งด้วยแล้วก็คนที่อพยพมานะครับพวกเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์มีเสียงด้วยนะครับเพราะเขามาเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งด้วยนะครับเราก็เป็นเหมือนนักการเมืองรุ่นเยาว์นะครับที่เราจะต้องพยายามนะครับทำยังไงก็ได้นะครับสามารถชนะทุกเขตการเลือกตั้งนะครับแล้วก็คนที่ชนะการเลือกตั้งเยอะที่สุดนะครับก็จะได้แต้มด้วยแต่ละเขตรวมถึงถ้าเกิดเราสามารถครองตำแหน่ง mayor ได้ในแต่ละการเลือกตั้งนะครับแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะได้3คะแนนเพิ่มเติมด้วยนะครับเกมนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเล่นกันทั้งหมด16รอบนะครับจบ16รอบเนี่ยคือจบเกมเรียบร้อยนะครับก็คือใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับซึ่งทุกๆ4รอบนะครับเกมเนี่ยครับทุกๆ1รอบใหญ่เนี่ยเขาจะนับเป็น1ปีนะครับทุกคนเล่น action กันครบ1รอบเนี่ยก็คือเป็น1ปีนะครับจบ4ปีก็จะเลือกตั้งกัน1ครั้งนะครับแล้วก็เล่นกันทั้งหมด16รอบหมายความว่าจะเลือกตั้งกันทั้งหมด4ครั้งนะครับแล้วก็ดูแต้มกันแต้มส่วนใหญ่นะครับมาจากการที่เราชนะการเลือกตั้งในเขตนั้นนะครับรวมถึงการที่เราครองตำแหน่ง mayor ด้วยนะครับก็คือหลังจากจบการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยใครที่สามารถชนะผลโหวตในแต่ละเขตมากที่สุดเขาก็ได้ตำแหน่ง mayor ไปนะครับซึ่งตำแหน่ง mayor เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับก็คือเขาจะได้เป็นแค่ผู้เล่นคนแรกในรอบถัดไปเฉยๆแล้วก็ได้3แต้มเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงตอนเลือกตั้งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการ set up กันเลยดีกว่านะครับวิธีการ set up นะครับในส่วนของ main board เนี่ยเอามาปูไว้แค่นี้นะครับจากนั้นเอาตัว round marker นะครับมาวางไว้ที่รอบที่1นะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการเอาตัว cube นะครับ migration นะครับไม่ใช่ migration ดิ immigrant นะครับก็คือผู้อพยพนะครับมาเซตไว้นะครับตรงมุมซ้ายของ main board นะครับมันก็จะมีบอกเลยนะครับว่าเราจะต้องในแต่ละช่องเนี่ยเราจะเอาสีอะไรมาเท่าไหร่นะครับเอามาวางไว้ให้อย่างนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นให้เราดูครับว่าเราเล่นกันกี่คนนะครับอันนี้ผม จำลองวิธีการ set up แบบ 4 ผู้เล่นนะ ถ้าเกิดเราเล่นกัน 3 ผู้เล่นนะครับอยากอธิบายไปเลยนะครับ ถ้าเล่นกัน 3 ผู้เล่นเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะบอกอยู่นะครับว่าถ้าเล่นกัน 3 ผู้เล่นเนี่ยเราจะเปิดโซน1นะครับก็คือเอาตัว Immigrant นะครับในโซน1เนี่ยมาวางที่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเล่น 4 คนก็คือจะเปิดที่โซน1แล้วก็โซน2นะครับก็คือ Immigrant เนี่ยโซน1แล้วก็โซน2นะครับก็จะมีพื้นที่ให้เราเล่นกันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเล่นกัน 5 คนก็จะเปิดครบทุกโซนเลย ทีนี้เราเล่นกัน 4 คน เพราะฉะนั้นมันจะเปิดโซน 1 กับโซน2นะครับเรามาสุ่มเปิดโซน 1 ก่อนเราก็เอา Immigrant นะครับก็คือผู้อพยพทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมาทำการสุ่มเลย โดยเขาบอกว่าตรงนี้เขาเขียนไว้เลยฮะว่าสีเขียวนะครับจะต้องไปวางที่ Tammany Hall ก่อนนะครับเม็ดแรกวางแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราทำการสุ่มนะครับโดยสุ่มเนี่ยไล่มาตามลูกศรนะครับเลขมันอาจจะไม่เรียงนะครับอย่างเช่น 1 2 4เนี่ย3หายเนี่ยอะไรช่างมันนะครับก็เอาเป็นตามลูกศรอย่างนี้ไปนะครับเอาวางเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 7 แล้วก็เบอร์ 6 นะครับ อันนี้คือโซน 1 เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเล่นกัน 3 คนเนี่ยเราก็เสร็จไว้แค่นี้นะครับแต่เราเล่นกัน 4 คนเราก็เอาผู้อพยพโซน 2 มาสุ่มต่อนะครับก็ทำการสุ่มเลยโซน 2 ก็วางจากหมายเลข 9 15 8 5 แล้วก็ 3 แบบนี้นะครับมันแบ่งโซนยังไงก็ดูนะครับมันจะมีแถบลายสีดำเข้มอย่างนี้ก็คือเป็นตัวแบ่งโซนโซน 1 โซน 2 แล้วก็โซน 3 เนี่ยมันจะมีเลขบอกนะครับมันดูค่อนข้างง่ายมากครับสำหรับตัวเมนบอร์ดเกมนี้โคตรดีเลยนะครับเข้าใจง่ายมากๆนะครับเมนบอร์ดแค่นี้เลยนะครับเซตเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมามีอะไรที่เราต้องทำการเซตเพิ่มเติมบ้างอันถัดมาคือเราจะเอาตัวแผ่น tile ที่เป็นความสามารถของแต่ละตำแหน่งในเกมนี้นะครับเอามาวางไว้มีทั้งหมด 5 ตัว ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็จะมีโทเค็นคอนอันนี้นะครับเขาจะใช้สำหรับตัว Council President นะครับเอามาให้สำหรับตัวนี้ ถ้าเกิดใครได้ตำแหน่งนี้ไปก็เอาคอนนี้ไปใช้ด้วย เป็นความสามารถของเขานะครับ ต่อมานะครับก็เอา cube ทั้งหมดเนี่ยมาใส่ไว้ในถุงตรงนี้นี่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี Favor Token นะครับเกมนี้นะครับมันจะมีผู้อพยพมาทั้งหมด 4 ชนชาติด้วยกันนะครับก็คือ Irish นะครับ English German แล้วก็อิตาเลียนนะครับแบ่งตามโทเค็น cube สีตรงนี้เลยมันมีบอกตรงนี้ชัดเจนนะครับเราก็จะมี Favor Token ก็ตรงตามสีของผู้อพยพด้วยนะครับมีทั้งหมด4สีก็เอามาใส่ตัวภาชนะรองให้เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับผู้เล่นจะได้อะไรบ้างนะครับผู้เล่นก็จะได้ตัว Slander Token นะครับหรือโทเค็นคำพูดใส่ร้ายป้ายสีอะไรพวกนี้นะครับเอามาทั้งหมดคนละ3อันนะครับที่ผู้เล่นได้แล้วก็ผู้เล่นก็จะได้ตัว meeple ทั้งหมดเลยในเกมเนี่ยเขาเรียกว่า ward board อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมเรียกเป็นตัวพวกหัวคะแนนละกันที่มันจะไปเก็บ คะแนนตามเขตต่างๆให้เรานะครับประมาณนั้นแหละผู้เล่นก็ได้หมดเลยแล้วก็มี4สีนะครับผมก็เอามาวางไว้เฉยๆนะครับแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ set up เกม Tammany Hall เป็นไงครับ set up ง่ายมากๆนะครับแล้วเรามาดูวิธีเล่นกันเลยดีกว่านะครับมันก็ง่ายมากๆเหมือนกันนะครับเริ่มจากนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือในตัวของเมนบอร์ดเนี่ยมันเขียนรายละเอียดที่มีทุกอย่างในเกมเนี่ยลงไปไว้ในนี้หมดแล้วนะครับซึ่งเวลาคนที่ไปสอนเนี่ยก็คืออธิบายตามตัว เมนบอร์ดอันเดียวเนี่ยรู้เรื่องหมดแน่นอนนะครับ เริ่มจากตรง Sequence of Play ก่อนนะครับเขาบอกว่า Game Year นะครับ Each player take 1 turn นะครับ ก็คืออย่างแรกเลย แต่ละผู้เล่นต้องดูก่อนนะครับว่าตรงในการเล่นผมลืมสุ่มขอโทษทีนะครับ การ set up เนี่ยมันลืมอย่างหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำการสุ่มผู้อพยพนะครับมาลงที่ Castle Garden ก่อนนะครับ โดยที่เราจะสุ่มมาตามจำนวนผู้เล่นบวก2นะครับ อันนี้ผมจำลองการเซตแบบ 4 ผู้เล่นนะก็สุ่มมา 6 ชิ้น ปึ๊บ6ชิ้นพอดีแบบนี้นะครับ โอเค เริ่มที่ Sequence of Play อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงก่อนการเล่นของผู้เล่นนะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่าตัว Castle Garden เนี่ยครับว่างหรือเปล่านะครับ ถ้าว่างให้เราทำการสุ่มนะครับลงมาเติมเท่ากับตอนที่เรา set up เลยก็คือตามจำนวนผู้เล่นบวก2นะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีคิวอยู่แล้วเราก็skip ไปนะครับไม่ต้องทำอะไรก็จะเข้าสู่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ action นั่นเองนะครับ action ของเกมนี้นะครับมีด้วยกันแค่ทำอย่างเดียวแหละแต่ว่ามันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือการเอาตัวละครของเราไปวางนะครับเนี่ยตัว meeple ของเราไปวางนะครับ โดยที่การวางตัว meeple ของเรานะครับ มีวิธีการวางได้ 2 แบบนะครับ อย่างแรกก็คือเราจะวาง meeple ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ โดยที่เราจะวางไว้ในเขตที่มีการ active เขตไหนที่มีการ active ก็คือเขตที่มีเม็ดตัวผู้อพยพอยู่นะครับ อันนั้นก็คือเรียกว่าเขต active นะครับ อย่างเนี้ยเขตที่เป็นเบอร์ 3 ตรงเนี้ยนะครับ มันยังไม่เปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวไอ้บอสวาร์ดเนี่ยตัวละคร meeple หัวคะแนนของเราเนี่ยเอาไปวางลงในนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เวลาการวางนะครับ เราสามารถวางได้ 2 ตัวพร้อมกัน โดยที่เราจะวางคนละที่อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะวางที่เดียว 2 ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการวางแบบที่1นะครับ ต่อไปวิธีการวางแบบที่2นะครับก็คือการวางไว้ 1 ตัวนะครับ จากนั้นก็ให้เอาผู้อพยพนะครับที่อยู่ตรง Castle Garden ตรงนี้นะครับ หยิบไปเลยครับ อยากได้สีไหนก็หยิบไปเลย จากนั้นก็เอาไปวางไว้ในตรงพื้นที่ที่เป็น Active นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือจะวางที่ที่เราเพิ่งลงมาก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย พอเราวางไปปุ๊บนะครับ ให้เราทำการหยิบ Favor Token นะครับของเม็ดที่เราหยิบมานะครับ ผมหยิบเม็ดสีขาวลงแบบนี้ ผมก็หยิบ Favor Token สีขาวออกมาเช่นกัน เอามาเก็บไว้ที่ตัวแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ action มีแค่นี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเกมนี้จะมี Optional อยู่ด้วยกัน2 Action นะครับ ก็คือ Surrender กับ Office Benefit นะครับ ซึ่งการที่เราจะทำ Surrender ได้นะครับ เราต้องผ่านการเลือกตั้งครั้งแรกไปก่อนนะครับ เราถึงจะเล่นได้นะครับ รวมถึง Office Benefit เหมือนกันนะครับ ก็คือมันเป็นการใช้ความสามารถของเจ้าตัวละครตามตำแหน่งต่างๆเนี่ย ก็คือเราจะต้องผ่านการเลือกตั้งครั้งแรกก่อน เราถึงจะทำได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของ optional action เนี่ย เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะครับ จบที่การเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าการที่เราจะใช้ surrender กับ office benefit เนี่ย มันทำไงกันได้บ้างนะครับ เป็น optional นะครับ เราจะใช้ก่อนเล่น action หลักหรือหลัง action หลักของเราก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็ผลัดกันเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เมื่อทุกคนทำ action กันครบนะครับ ก็จะจบ 1 ปี เราก็เลื่อนไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เล่นแล้วก็วางแล้วทำกันไปอีกนะครับ แล้วก็จบไปอีก 1 ปีนะครับ แบบนี้แล้วเล่นเนี่ยไปเรื่อยพอถึงปีที่ 4 เมื่อไหร่นะครับ หลังจากที่ผู้เล่นเล่น action กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการเลือกตั้งกันนะครับ วิธีการเลือกตั้งนะครับ เราจะดูตรงนี้นี่ตรงนี้จะมีการบอกนะครับ ตาม step การเลือกตั้งชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเลือกตั้งกันนะครับ ผมขอทำการ สุ่มให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าถ้ามันเลือกตั้งกันเนี่ยหน้าตาแบบมันนี้อย่างนี้มันจะเลือกตั้งกันยังไงนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ resolve ให้ดูทั้งหมดนะเอาเป็นคร่าวๆโอเคนะครับสมมุติว่าจบใน 4 ปีแรกนะครับมันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะนะครับเราก็จะเริ่มในส่วนของการเลือกตั้งเลยนะครับให้เราอ่านทางฝั่งขวาตรงนี้เลยนะครับการเลือกตั้งนะครับอย่างแรกที่เราจะทำนะครับเขาบอกว่าให้เคลียร์ Castle Garden หมายความว่าเราจะเอา cube นะครับที่อยู่ตรง Castle Garden ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเอากลับไปใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับเราก็จะทำการเลือกตั้งนะครับโดยเราจะเลือกตั้งแต่ละโซนเลยเริ่มจากโซน1ก่อนแล้วก็เป็นโซน2นะครับเราจะเลือกตั้งจากเมืองไหนก่อนก็ให้ดูตรงลูกศรอันแรกนะครับเนี่ยแล้วเราก็จะเลือกไล่ตามลูกศรเลยเข้าไปที่ตรงนี้นะครับพอเลือกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเลือกจากโซน2ไล่ต่อมาแบบนี้ทีนี้วิธีการเลือกตั้งก็ง่ายๆมากเลยนะครับอย่างแรกเลยแต่ละโซนนะครับเริ่มจากที่โซน1ก่อนก็ให้เราดูเลยนะครับว่ามีใครมาอยู่ที่โซน1บ้างนะครับอย่างนี้มีผู้เล่นสีส้มสีแดงสีม่วงมาอยู่ที่โซน1นะครับเราก็จะทำการเลือกตั้งกันนะครับแค่3สีนี้เท่านั้นนะครับวิธีการเลือกตั้งก็ง่ายๆนะครับเราจะดูที่จำนวนผลโหวตนะครับโดยเริ่มต้นมานะครับเราจะนับไอ้เจ้าตัวหัวคะแนนนะครับ1ตัวเท่ากับ1โหวตนะครับถ้าในกรณีนี้นะครับสีส้มสีแดงสีม่วงเนี่ยมีกันคนละ1โหวตเท่ากันนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาทำการใช้ Favor Token นะครับในการเลือกโหวตนะครับ Favor Token ได้จากไหนก็อย่างที่ผมบอกนะครับได้จากการที่เราลงตัวเอา cube นะครับจาก Castle Garden ไปลงนะครับสีไหนเราก็จะหยิบ Favor Token ตรงนั้นมานะครับทีนี้เราจะใช้ Favor Token สีอะไรได้บ้างก็ให้ดูนะครับว่าในเมืองที่เราทำการเลือกตั้งนะครับมีผู้อพยพนะครับของชนชาติใดอยู่นะครับตอนนี้มีสีเหลืองที่เป็นเยอรมันกับสีเขียวที่เป็นไอริสอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นทั้ง3คนนี้นะครับจะสามารถใช้ Favor Token ของ2สีนี้ได้เท่านั้นเองนะครับเวลาจะใช้นะครับก็ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเปิดเผยก่อนนะครับว่ามี Favor Token กันคนละเท่าไหร่บ้างนะครับสมมุติว่าสีส้มนะครับมีสีเขียว1สีเหลือง1นะครับก็บอกมาสีส้มเขาบอกมานะครับมีสีเขียว1สีเหลือง1นะครับสีแดงบอกว่า มีสีเหลือง3เลยนะครับแบบนี้แล้วก็สีม่วงนะครับบอกว่ามีสีเหลือง2นะครับสีเขียว1นะครับแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยพอผู้เล่นทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าคนที่เราต้องทำการต่อสู้ด้วยเนี่ยมี Favor Token คนละเท่าไหร่นะครับก็ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับเอาไปกำนะครับลับๆนะครับเลือกเอานะครับว่าจะกำนะครับยื่นมาบวกกับผลโหวตที่ตัวเองมีอยู่นะครับที่เป็นหัวคะแนนเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็เลือกมาแล้วก็กำแล้วก็เปิดพร้อมกันนะครับสมมติว่าเปิดมาเป็นแบบนี้ เปิดมาเป็นแบบนี้นะครับสีม่วงนะครับขอใช้ทั้งหมด3ชิ้นเลยนะครับสี แดงกับสีเหลืองเนี่ยใช้อย่างละ2ชิ้นนะครับปรากฏว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับสีม่วงชนะนะครับเวลาชนะนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับหัวคะแนนของสีอื่นที่แพ้การเลือกตั้งนะครับจะกลับคืนสู่ supply ของผู้เล่นคนนั้นทันทีนะครับแล้ว Favor Token ที่เราใช้มาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะถูก discard ลงกอง supply ทั้งหมดเลยถือว่าเอามาใช้แล้วคนแพ้นะครับ ไม่สนนะครับว่ายื่นมาเท่าไหร่ก็คือเสียไปทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ในช่วงเมืองแรกๆนะครับมันก็จะมี benefit เพิ่มเติมด้วยเนี่ยอย่างเช่นเมือง1ถ้าเกิดใครที่ชนะเลือกตั้งนะครับหมายเลข1ตรงนี้นะครับก็จะได้ทำการจั่ว cube 1อันนะครับเราก็จั่ว cube 1อันจากในถุงนะครับแล้วก็เอาไปวางในเมืองที่เป็น active เมืองไหนก็ได้นะครับผมก็วางในเมืองที่ผมชนะการเลือกตั้งไปแล้วแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีผลนะครับต่อการควบคุมนะครับต่อการรัฐของแต่ละชนชาติด้วยเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับในขั้นตอนที่3นะครับอันนี้ก็คือการเลือกตั้งในเมืองที่1นะครับต่อมาเลือกตั้งในเมืองที่2นะครับมีอยู่3สีใช่ไหมครับเขาก็ทำการมีอยู่ตัวละ1โหวตนะครับแล้วเขาก็เลือกเอา Favor Token มาโชว์นะครับอันนี้ก็เป็น สีเขียวนะครับก็ดูว่าแต่ละคนมีเท่าไหร่นะครับโชว์เสร็จปุ๊บเราก็เลือกมาเปิดพร้อมกันแล้วก็ดูว่าใครชนะนะครับสมมุติว่าสีส้มชนะแล้วกันนะครับสองสีนี้ก็กลับบ้านไปเมืองนี้นะครับได้อะไรได้คิ้วเหมือนกันแล้วก็จั่วลงมาเติมนะครับส่วนเมืองหมายเลข4นะครับอันนี้ไม่มีใครลงมานะครับก็ จะไม่มีการเลือกตั้งนะครับแต่จริงๆมันมีน้อยมากนะที่จะไม่มีใครแบบลงตัวละครมาที่เมืองนี้นะครับอันนี้ผมจำลองเฉยๆถ้าเกิดใครที่ชนะเมือง4หรือเมือง7เนี่ยอันนี้คือได้ Favor Token ให้เราทำการหยิบเลยนะครับว่าเราจะเอา Favor Token สีอะไรนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับก็หยิบเลยสมมุติว่านี้ชนะ อันนี้ชนะแบบนี้แล้วกันทีนี้ทุก resolve เสร็จแล้วนะครับทุกเมืองนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละเมืองนะครับจะมีตัว meeple ยืนอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเป็นผู้เล่นนะครับที่ลงมา2ตัวก็เอากลับไปให้หมดนะครับก็จะเหลือไว้แค่ตัวเดียวสมมติถ้าเกิดเขาชนะนะครับแล้วก็หากเกิดการเสมอกันนะครับเอาตัวหัวคะแนนบวก Favor Token เนี่ยผลโหวตเสมอกันนะครับเมืองนั้นจะไม่มีใครที่ชนะการเลือกตั้งครับก็เอาตัวหัวคะแนนเนี่ยกลับไปทั้งหมดเลยนะครับต่อมานะครับหลังจากที่เราเนี่ยขั้นที่2นะครับหลังจากที่เราทำการเลือกตั้งทุกเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่3นะครับคือ Immigrant Leader นะครับเราจะมาดูว่าใครเป็นผู้นำในแต่ละชนชาตินะครับดูยังไงนะครับก็ให้ดูแต่ละเมืองเลยนะครับที่เขาครองตัวผู้อพยพสีต่างๆอยู่นะครับโดยเริ่มจากสีเขียวนะครับที่เป็นชนชาติไอริชนะครับใครครองโทเค็นสีเขียวเยอะที่สุดนะครับสีม่วงนะครับที่เขาชนะเมืองนี้มีสีเขียวอยู่1เม็ดนะครับตรงนี้เบอร์7มีสีเขียวอีก1เม็ดนะครับสีม่วงนะครับครองสีเขียวอยู่ทั้งหมด2เม็ดนะครับสีส้มล่ะสีส้มก็ครองอยู่2เม็ดแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นสีม่วงกับสีส้มนะครับก็จะเป็นผู้นำของชนชาตินี้นะครับทั้ง2คนเลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็เรียงทุกสีเลยมาดูสีขาวต่อนะครับใครเยอะสุดสีม่วง3นะครับสีดำ1 2นะครับว่าสีม่วงชนะนะครับสีม่วงก็ได้ลงมาอีกนะครับที่ผู้นำไออังกฤษนะครับเจแมนนะครับสีเหลือง สีเหลืองสีม่วงก็2นะครับ3โอ้สีม่วงชนะทุกอันเลยโกงไปปะเนี่ยนะครับ <laughs> ต่อมาสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินไม่มีใครครองนะครับก็ไม่มีใครได้นะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราดูเลยนะครับที่ใครครองตรงนี้นะครับเขาจะได้ Favor Token ไปเลยนะครับคนละ3อันนะครับโดยที่สีเขียวอันนี้ครับ ก็สีส้มก็ได้นะครับ Favor Token สีเขียวไป3อันสีม่วงก็ได้ไป3อันนะครับไล่ไปแต่ละสีเลยแบบนี้นะก็แจกจ่ายกันไปนะครับตัว สีขาวสีม่วงก็ได้อีก 3 อัน สีเหลืองสีม่วงก็ได้อีก 3 อันนะครับ เอาไว้ไปใช้ในการเล่นรอบหน้านะครับ ในการที่จะไปแย่งกันประมูลนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับครองตัวผู้อพยพมากจนเกินไปงั้นเราจะสู้เขาลำบากนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับในเฟส3ก็คือ Immigrant Leader นะครับ ต่อมาอันเฟส4ในช่วง Election นะครับ ก็คือเราจะทำการ score point นะครับ ก็ให้เราทำการดูนะครับว่าเราสามารถชนะการเลือกตั้งทั้งหมดกี่เมืองนะครับ ก็จะได้เมืองละ1แต้มนะครับ สีดำชนะ 3 เมืองนะครับ ก็เดินไป 3 แต้มจริงๆมันต้องเอาตัวละครของเราไปวางตรงเริ่มแต้มเริ่มต้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ลืมบอกไปนะครับตอน set up ง่ายเกินจนลืมเลยนะครับ <laughs> สีดำวางไป 3 นะครับ สีม่วงอันนี้1นะครับ อันนี้อีก1นะครับ ก็เป็น2นะครับ แต่ว่ามันมีข้อพิเศษนิดนึงก็คือถ้าเกิดใครที่ชนะการเลือกตั้งที่ Tammany Hall นะครับ จะได้อีก1แต้มเพิ่มเติมก็จะกลายเป็น 3 แต้มนะครับ สีม่วงก็ได้อีก 2 แต้มนะครับ เพราะชนะ 2 เมืองนะครับ แบบนี้แล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงไปไหนหมดอ้าวไม่ได้เอาสีแดงมาใส่นะครับ <laughs> เลยไม่มีแต้มเลยอ่ะสมมติสีแดง สีแดงอยู่ตรงนี้แล้วกันสีแดงตรงนี้ สีแดงชนะเมือง สีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็สีแดงได้ 1 แต้มแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะดูว่าใครชนะเยอะที่สุดนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ ชนะทั้งหมด 3 เมืองเลยนะครับ สีดำนะครับเขาก็จะได้เป็น mayor นะครับในรอบถัดไปนะครับ เมื่อสีดำได้เป็น mayor นะครับเขาจะได้อีก 3 แต้มเพิ่มเติมเนี่ยก็กลายเป็น 6 แต้มเลยนะครับ การที่เราชนะการเลือกตั้งนี้มันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการล่อเท้ามากนะครับ เกม Area Control นะครับ ก็เป็นเกมใครๆก็รู้นะครับ เป็นเกมที่อย่าเด่นอย่าดังนะครับ ถ้าคุณเด่นคุณดังเมื่อไหร่คุณจะโดนเหยียบจมเมื่อนั้นนะครับ ก็ระวังดีๆนะครับ จากนั้นทำอะไรต่อนะครับ เฟสที่ 5 คือ City Officer นะครับ คนที่เป็น mayor นะครับ จะต้องทำการเลือกอีก 4 role นะครับ ให้กับผู้เล่นที่เหลือนะครับ อยากให้เขาเล่นตัวละครอะไรนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แบบกวนประสาทมากนะครับ ใครที่เป็น mayor นะครับได้นะครับสองรอบติดเนี่ยผมโหต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับ เพราะว่า mayor ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ นอกจากได้ 3 แต้มตอนชนะเลือกตั้งแล้วก็ได้เป็น first player นอกนั้นก็รอดูไอ้พวกเนี้ยนะครับ scum ยำเท้าเราอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เราก็ทำการแจกจ่ายนะครับไอตัว Officer นะครับให้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่step 6นะครับก็คือ New Zone นะครับ ถ้าเราเล่นกัน 4 คนตรงนี้ก็จะ New Zone ในโซนที่ 3 นะครับ เราก็จะเอา 4 คิ้วเนี่ยครับมาสุ่มเติมนะครับ ก็ไล่จากเบอร์ 17 11 13 10 นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็เริ่มเล่นในรอบที่ 5 ต่อ ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากคนที่เป็น mayor ก่อนนะครับทำ action ทีนี้เราจะมี optional action แล้วนะครับ ก็คือการใช้ slander นะครับ การใช้ slander นะครับ ก็คือการใช้ข่าวลือนะครับ การใส่ร้ายป้ายสีนะครับ คนที่อยู่ในเมืองเดียวกับเรานะครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากนะครับ เราจะต้องมีตัวละครนะครับ สมมุติว่าสีดำจะใช้นะครับ เราจะต้องมีตัวละครนะครับอยู่ในเมืองกับผู้เล่นที่เราจะต้องทำการใช้นะครับ อย่างเช่นสีดำเนี่ยจะใช้ slander แล้วจะไปไล่สีม่วงกลับบ้านไม่ได้นะครับแต่จะสามารถใช้กับสีแดงแล้วก็ไล่สีแดงกลับไปได้นะครับ และทีนี้มันมีพิเศษนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ slander นะครับ แล้วสมมุติว่ามีสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีสีดำอยู่ เราสามารถใช้ข่าวลือนะครับ ลงไปเมืองข้างๆได้นะครับ แต่ว่าเมืองข้างๆเนี่ยจะต้องมีตัวละครของเราอยู่ด้วย แล้วก็เราต้องไล่กับผู้เล่นคนเดิมด้วยนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยไล่สีแดงไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะไล่สีแดงต่อเราก็ไล่ได้นะครับ ก็หยิบสีแดงออกแต่ว่านะครับ เราจะต้องทำการจ่าย favor token เพิ่มเติมนะครับ โดยจ่ายให้กับผู้อพยพนะครับที่ตรงสีที่อยู่ในเมืองนั้นนะครับ ถ้ามีเม็ดเดียวก็ต้องจ่ายสีเขียวเท่านั้น สมมุติว่าสีดำมีสีเขียวอยู่ 2 อันเนี่ยก็จ่าย favor token ไป 2 อันแล้วก็ไล่สีแดงออกนะครับ ก็จะใช้ตัว slander อันเดียวไล่สีแดงได้ 2 อันเลยนะครับ ก็กลับบ้านไปนะครับ แบบนี้นะครับก็คือการใช้ slander แล้วมันมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือใน1เทอมนะครับ ก็คือใน 1 รอบการเลือกตั้งเนี่ยเราจะใช้ slander ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เรามีอยู่ 3 อัน เพราะฉะนั้นอีก 3 การเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ใช้นะครับ แค่รอบละ 1 ครั้งนะครับ แล้วจบเกมตัว slander เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้นะครับ จะนับเป็นอันละ 1 แต้มด้วยนะครับ ถัดมาก็คือเราจะใช้เจ้าตัวความสามารถของ Officer ที่เรามีอยู่นะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับที่เรียกว่า Chief Police นะครับ Chief Police ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเขาสามารถ remove immigrant cube from any ward with at least two cube นะครับ เนี่ยก็คือเขาสามารถ remove cube ออกจากตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่เขาจะ remove เนี่ยจะต้องมี cube อย่างน้อย2 cube นะครับ ถ้ามี cube เดียวเนี่ยไปดึงออกเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็หยิบออกไปเลยหยิบเข้าถุงไปเลยนะครับ มันมีอยู่ 4 รอบนะครับ ก่อนการเลือกตั้งก็สามารถ remove ได้ทั้งหมด 4 ครั้งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้ slander เพราะว่าตรง optional action เนี่ยเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะใช้ตัว slander หรือจะใช้ office benefit นะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับก็คือ Chief Police นะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือ Resettle นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถ move นะครับ move เนี่ยเจ้าตัวผู้อพยพเนี่ยหนึ่งตัวไปยังเมือง adjacent นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเดิมเลย เมืองที่เราจะ move นะครับ จะต้องมีอย่างน้อยนะครับ2คิวเราถึงจะ move ได้ มีคิวเดียวเนี่ย move ขึ้นไปอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปั่นมากๆนะครับทำให้แบบเกมมันโอ้โหแบบตึงเครียดมากไอ้สองตัวนี้เป็นตัวที่อันตรายมากนะครับมาตัวถัดมาเลยไอ้ตัวค้อนไว้ที่หลังนะครับ ตัว favor ตัวนี้นะครับก็แน่นอนครับง่ายๆเลยตัวนี้ก็คือ optional คือเขาจะสามารถหยิบ favor token เนี่ยหนึ่งอันสีอะไรก็ได้นะครับ อยากหยิบไหนก็หยิบไปเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับว่าตัว Council President นะครับเขาบอกว่าเริ่มมานะครับ per term หมายความว่าก็คือใน 4 รอบนะใน4 year นะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยคนที่เป็น Council เนี่ยเขาสามารถใช้ optional นะครับเอาตัวค้อน 2 อันเนี่ยนะครับไปวางในเมืองไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาเขาวางลงไปแล้วนะครับ สมมติว่าเขาวางเมืองนี้กับเมืองนี้นะครับสองเมืองเนี่ยสองเมืองเมืองไหนที่มีค้อนนะครับจะไม่สามารถลงตัว meeple หัวคะแนน หรือย้ายผู้อพยพหรือดึงผู้อพยพออกได้นะครับ มันจะถูกล็อกไว้ทันทีนะครับ คือแบบพอแล้ว 2 เมืองนี้จะทำการเลือกตั้งแค่นี้แหละไม่มีใครมายุ่งได้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ Council President นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ว่าตัวความสามารถมีแค่นี้นะครับ เนี่ยเราก็เล่นกันเนี่ยหลังจบจนจบนะครับ 16 รอบนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการสกอร์แต้มตอนจบเกมกันนะครับ ซึ่งสกอร์แต้มตอนจบเกมจะมีนิดนึงก็คือ ใครที่มี Most Favor ในแต่ละสีนะครับเนี่ยในแต่ละสีเราก็จะมาดูเลยใครมีสีเขียวเยอะสุดนะครับถ้าเท่ากันก็จะได้ 2 แต้มเท่ากันนะครับใครมีเยอะสุดก็ได้ 2 แต้มนะครับแล้วก็เรามาดูว่าไอตัว Surrender Unused นะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะได้อันหนึ่งละ1แต้มนะครับแล้วก็จบเกมใครมีแต้มเยอะที่สุดนะครับคนนั้นก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Tammany Hall นะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับอาจจะฟังดูเหมือนจะผมจะพูดเยอะแต่จริงๆเกมเนี่ยมันไม่ค่อยใช้แทบไม่ต้องใช้ภาษาเลยนะครับแล้วเป็น Area Control ผมว่าเป็นแบบคือเป็นเทียบเท่ากับ El Grande เลยคือลองๆอาจจะไม่ได้เด่นเท่า El Grande นะครับแต่ว่าผมว่ามันแบบ อารมณ์แบบดีมากๆนะครับก็คือ El Grande เนี่ยยัง fix ต้องเล่น 5 คนใช่ไหมครับอย่างเนี้ย3คนผมก็ว่า ก็โหดแล้วอ่ะแทบจะพับบอร์ดต่อยกันแล้วอ่ะมันแบบโหดมากตัดกันดุเดือดจริงๆนะครับแล้วถ้าเล่น 5 คนนี้ผมบอกเลยนะครับดำแค่นำ1แต้มก็โดนแล้วอ่ะผมบอกเลย <laughs> นะครับเป็นเกมที่ดีมากๆยังไงก็ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับในปีนี้ก็ถือว่าเป็น Area Control ที่ได้ออกสตาร์ตตัวเล่นคือมันเป็นเกมเก่าแล้วแต่ผมเพิ่งได้เล่นนะครับก็ถือว่า ประทับใจมากๆนะครับโอเคนะครับสุดท้ายผมก็ต้องขอจบการบอร์ดเกม Overview นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยนะครับช่วงนี้ก็คลิปอาจจะแบบไม่ได้ลงมาถี่สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากโอ้โหช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันครับแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย